คุณเคยได้ยินเรื่องหญิงสาวที่หายไปกลางป่าเชียงใหม่หรือไม่ ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไป เหมือนมีเงาลึกลับคอยติดตาม และเมื่อเสียงสุดท้ายเงียบหาย ไม่มีใครพบเธออีกเลย นี่คือเงาแห่งสยามเรื่องจริงที่ยังไม่มีคำตอบ ค่ำคืนหนึ่งในเชียงใหม่ หมอกหนาลอยคลุมป่าเก่าแก่ หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้าไปในความมืด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดินชื้นดังสะท้อน กลิ่นหญ้าเปียกและกลิ่นไม้เก่าลอยปะปน เธอหายใจแรง หัวใจเต้นถี่ รอบตัวเงียบงัน มีเพียงเสียงนกกลางคืนแผ่วเบา ทันใดนั้น เงาดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังต้นไม้ หญิงสาวหยุดก้าว ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ดวงตาเบิกกว้าง แต่เธอกลับมองไม่ชัด เสียงกระซิบดังขึ้น เหมือนเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ เบาแต่ชัดเจนในโสตประสาท เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ อากาศรอบตัวเย็นวาบ เหมือนมีบางสิ่งจับจ้อง สายลมพัดแรง ใบไม้ปลิววนรอบตัวเธอ เงานั้นค่อยๆเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต แต่ไร้ร่างจริง หญิงสาวพยายามวิ่งหนี แต่สองขาหนักเหมือนติดโซ่ เสียงฝีเท้าลึกลับดังตามมาติดๆ ดวงจันทร์สีซีดโผล่ขึ้นจากก้อนเมฆ ส่องลงบนใบหน้าของเธอ แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังก้องไปทั่วป่า จากนั้นทุกอย่างก็ตกสู่ความเงียบงัน ป่าทั้งผืนยังคงนิ่งเงียบ เหมือนทุกเสียงได้ถูกกลืนหายไปในความมืด หญิงสาวยืนหอบ เหงื่อไหลอาบขมับ แต่ร่างกายกลับเย็นเฉียบ เธอพยายามตั้งสติ แต่หัวใจกลับเต้นแรง ดังชัดจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก สายตากวาดมองรอบตัว ไม่มีสิ่งใด นอกจากเงามืดที่สั่นไหวไปกับสายลม แต่เธอรู้ บางสิ่งยังคงอยู่ตรงนั้น บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังแครกจากด้านหลัง เธอหันขวับ แสงจันทร์ลอดผ่านเรือนยอดไม้ เผยให้เห็นเงาร่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ เธอถอยหลังไปทีละก้าว ส้นรองเท้ากระแทกกับหิน เสียงสะท้อนดังก้องราวกับถูกขยายหลายเท่า แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม อย่าหันกลับมา ริมฝีปากของเธอสั่น คอแห้งผาก แต่เธอไม่กล้าส่งเสียง ขณะที่ความเงียบกำลังปกคลุม สายลมก็พัดแรงขึ้น หมอกหนาขึ้นกว่าเดิม จนป่าทั้งผืนดูเหมือนถูกกลืนหายไป หญิงสาวพยายามก้าวต่อ เท้าเหยียบลงบนดินที่ชื้นแฉะ เสียงดังฉับฉับ เหมือนย้ำเตือนว่าทุกย่างก้าวกำลังพาเธอลึกเข้าไปในที่ที่ไม่ควรอยู่ เธอมองไปเบื้องหน้า แสงไฟสลัวสลัวปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอก เหมือนแสงตะเกียงโบราณ สั่นไหวไปตามสายลม หัวใจเธอสั่นวูบ แต่ร่างกายกลับถูกดึงดูดให้เดินเข้าไปใกล้ ทุกย่างก้าว ความรู้สึกหนักอึ้งยิ่งทวีคูณ เหมือนมีมือมองไม่เห็นกดทับอยู่บนบ่า เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ ก็พบว่าแสงนั้นไม่ใช่ตะเกียง แต่เป็นดวงไฟสีส้มกลมโต ลอยกลางอากาศอย่างไร้ที่มา หญิงสาวยกมือปิดปาก กลัวเสียงหายใจจะทำให้สิ่งนั้นหันมา ไฟดวงนั้นสั่นไหว แล้วแยกออกเป็นสองดวง ลอยวนรอบตัวเธอราวกับกำลังตรวจสอบ ลมหายใจเธอขาดห้วง ร่างกายสั่นสะท้านจนยืนแทบไม่ไหว เสียงฝีเท้าแปลกประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีใครหลายคนกำลังเดินวนรอบตัว หญิงสาวก้าวถอยหลัง จนแผ่นหลังชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ เธอหลับตาแน่น น้ำตาเอ่อคลอ ในหัวมีเพียงคำถามว่า นี่คือฝันร้ายหรือความจริง เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ตรงหน้าไม่ได้มีเพียงเงา แต่ปรากฏเป็นร่างคนในชุดโบราณ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า เหมือนวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ในกาลเวลา พวกเขายืนล้อมรอบ เงียบงัน แต่สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ หญิงสาวกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่า แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอพยายามวิ่ง แต่ทุกครั้งที่หันไปข้างหน้า ก็กลับเจอเส้นทางเดิม วนซ้ำไม่สิ้นสุด เสมือนป่านี้กำลังกลืนเธอเข้าไป แล้วเธอก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงกระซิบที่คุ้นเคย นี่คือเงาของสยาม เธอไม่มีวันออกไปได้ เธอล้มลง มือคว้าดินโคลนไว้แน่น ร่างกายสั่นเทา และในห้วงวินาทีนั้น เธอเห็นเงาดำใหญ่โถมเข้ามา เงานั้นสูงตระหง่าน ไม่มีใบหน้า แต่เปล่งแสงสีดำหม่นออกมา ทุกสิ่งรอบตัวมืดลง แม้แต่แสงจันทร์ก็เลือนหาย หญิงสาวหายใจไม่ออก โลกทั้งใบเหมือนถูกปิดตาย และเสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงหัวเราะต่ำลึก สะท้อนก้องไปทั่วทั้งป่า จากนั้น เงาได้กลืนเธอหายไป หลังจากเสียงหัวเราะลึกลับนั้นเงียบหาย ความมืดปกคลุมทั่วทั้งผืนป่า หญิงสาวเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว แต่เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพัง เธอลืมตาขึ้นช้าๆ รอบตัวเต็มไปด้วยหมอกหนา จนแม้แต่เงาของตัวเองก็แทบมองไม่เห็น หัวใจเต้นแรง ลมหายใจหอบกระชัน ทุกย่างก้าวที่ขยับ พื้นดินชื้นแฉะส่งเสียงฉับๆ คล้ายจะเตือนว่า ทุกก้าวคือการเดินลึกเข้าไปในเขตต้องห้าม ทันใดนั้น เสียงกลองโบราณก็ดังก้องขึ้นจากที่ไกลๆ จังหวะช้าหนักแน่น ดังก้องไปตามสายลม หญิงสาวหยุดยืน หูเงี่ยฟัง หัวใจเหมือนถูกสะกดให้เดินตามเสียงนั้น เมื่อเธอก้าวต่อ หมอกก็เริ่มบางลง เผยให้เห็นโครงสร้างขนาดใหญ่ ซ่อนอยู่ในเงาไม้ มันคือ วิหารร้างที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ เสาไม้เก่าแก่เอียงพัง ประตูถูกปิดตายด้วยไม้กางเขนเก่าๆ เธอเข้าใกล้ มือเอื้อมแตะประตู ทันใดนั้น ประตูก็เปิดออกเอง เสียงไม้เก่าลั่นเอียดก้องสะท้อน ข้างในมืดสนิท แต่กลับมีเทียนเล่มหนึ่งติดไฟอยู่กลางห้อง แสงสลัวส่องให้เห็นกำแพง ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด ร่างเธอสั่นสะท้าน เพราะทุกสัญลักษณ์เหมือนกับสิ่งที่เธอเคยเห็นในฝันซ้ำๆ ฝันที่ตามหลอกหลอนเธอหลายปี ทันใดนั้น เงาดำก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากมุมห้อง มันสูงใหญ่เกินมนุษย์ ไร้ใบหน้า แต่แผ่รังสีความมืดหนาทึบออกมา หญิงสาวถอยหลัง แต่ขาของเธอสั่นจนแทบขยับไม่ได้ เสียงกระซิบก้องในหัวเธออีกครั้ง เธอเลือกแล้ว ไม่มีวันถอยกลับได้ เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องทั่วทั้งวิหาร แต่แทนที่จะเป็นเสียงของเธอคนเดียว เสียงกรีดร้องอีกหลายสิบเสียงดังซ้อนขึ้น เหมือนวิญญาณนับร้อยกำลังกรีดร้องไปพร้อมกัน ร่างเธอล้มลง มือกุมหูแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เงาดำได้หายไปแล้ว แต่รอบตัวเธอ กลับเต็มไปด้วยเงามนุษย์ที่นั่งล้อมรอบ พวกเขาใส่ชุดพื้นเมืองโบราณ ใบหน้าซีดขาว ตาไร้แวว แต่ทุกสายตา จับจ้องเธอเพียงคนเดียว หญิงสาวหอบหายใจ ไม่กล้าส่งเสียง แต่แล้วหนึ่งในเงานั้นก็พูดขึ้นมา เสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือน ผู้ที่ก้าวเข้ามา ไม่มีวันกลับออกไปเป็นคนเดิม ทันใดนั้น แสงเทียนก็ดับวูบ ทั้งห้องมืดสนิท หญิงสาวพยายามคลานออก แต่ประตูที่เปิดอยู่เมื่อครู่ กลับปิดสนิทอีกครั้ง เธอตะโกน ทุบประตู แต่เสียงที่ออกมากลับไม่ใช่เสียงของเธอ เป็นเสียงแหบต่ำเหมือนคนอื่นกำลังพูดแทน เธอทรุดลง ร่างกายเย็นเยียบ มือสั่นไม่หยุด แล้ว พื้นห้องเริ่มสั่นสะเทือน ราวกับโลกกำลังหายใจ รอยแยกเปิดขึ้นตรงกลางวิหาร เปลวไฟสีดำพุ่งขึ้น แสงสลัวสะท้อนเงาไปทั่วผนัง หญิงสาวก้าวถอย แต่ไม่ทัน แรงลมดูดมหาศาลดึงเธอเข้าไป เธอกรีดร้อง เสียงดังลั่นไปทั่วห้อง แต่ครั้งนี้ เสียงเธอเงียบหายไปในความว่างเปล่า Tear Ending Section Graceful Close รุ่งเช้า ชาวบ้านที่เดินผ่านป่าเชียงใหม่ พบเพียงรองเท้าของหญิงสาว ตกอยู่ริมวิหารร้าง ไม่มีร่องรอยอื่นใด จนถึงทุกวันนี้ ตำนานยังคงเล่าขาน ว่าในคืนเดือนมืด จะมีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากป่า และหากใครได้ยินเสียงกระซิบ อย่าหันกลับมา พวกเขาจะไม่มีวันกลับออกมาอีก เรื่องราวของหญิงสาว กลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาแห่งสยาม ที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนจนถึงปัจจุบัน รุ่งสางในเชียงใหม่ หมอกยังคงคลอเคลียยอดไม้ ชาวบ้านบางคนเดินผ่านป่าต้องห้าม พวกเขาเห็นเพียงร่องรอยรองเท้าของหญิงสาว ตกอยู่หน้าวิหารร้างเก่าแก่ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงความเงียบที่กดดันเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง ชาวบ้านกระซิบกันว่า ในคืนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้อง ดังออกมาจากในป่า เสียงที่ไม่ใช่เพียงของผู้หญิงคนเดียว แต่เป็นเสียงนับสิบ สลับซ้อนกัน เหมือนวิญญาณมากมายกำลังร้องขอความช่วยเหลือ จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครพบตัวหญิงสาวอีกเลย แต่ทุกคืนเดือนมืด เมื่อสายลมพัดผ่านวิหาร เสียงกระซิบก็ยังดังแผ่วมา ผู้ที่ก้าวเข้ามา ไม่มีวันกลับออกไปเป็นคนเดิม เรื่องราวการหายตัวไป กลายเป็นตำนานเล่าขาน ในหมู่ชาวบ้านเชียงใหม่ และถูกจารึกเป็นอีกหนึ่งเงามืดของสยาม ที่ยังคงทิ้งคำถาม ว่าแท้จริงแล้ว เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงา หรือเงานั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอ กรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับค่ะ